สวัสดีครับทุกคน มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ เกตซ่าพาตะลุยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาตกปลากัน ที่บ่อ NB นะครับลงวัดโบสถ์ ค่าคันเข้านะครับก็แค่50 บาท ต่อมาเป็นบ่อปลาสวายนะครับ มาดูครับเพื่อนทุกคนนาๆทุกคนดู ภาพบ่อ ส่วนมากมันก็จะเป็นปลาสวายนะครับเป็นปลาสวายซะเยอะปลาบึกน้อยไซส์ก็ไม่ค่อยใหญ่กำลังดีครับขอตกสนุกสนุกครับ วันนี้ก็เตรียมอุปกรณ์การเซตอุปกรณ์กันนี่นะไกด์ก็มานะไกด์สองคนครับนี่ไกด์ครับ ไกด์สวัสดีกล้องนะครับสวัสดีกล้องนะครับ ไกด์ครับ
สวัสดีครับทุกคน
ครับทุกคนเพื่อน เราดูบรรยากาศ นี่บรรยากาศ มาบ่อตกปลาคันละ50 บาทเป็นบ่อตกปลา แล้วก็ต้องปล่อยนะครับไปตกปลา เพื่อผ่อนคลายนะครับบางคนก็จะมาผ่อนคลายมาตกปลาเพื่อผ่อนคลาย มันแล้วแต่คนครับคนชอบคนไม่ชอบแต่ละคนไม่เหมือนกัน เราก็ไปบังคับให้เขาชอบเหมือนเราไม่ได้มันคนละสไตล์กัน แล้วแต่คนชอบนะครับ นี่ครับเดี๋ยวก็ให้นะไกด์ตกไปก่อน เรา รอดูก่อนว่าปลามันเริ่มเข้าอย่างนั้นอ๋อยนาไกด์เตรียมอ่อย ยงอ่อยเหยื่อ เตรียมอุปกรณ์ครับ ผมก็ เพื่อนทุกคนผมก็เอาคันสปินมาตกครับผมจะตอนนี้ผมจะใช้เน้นเป็นคันสปิน คันตกบึกก็เป็นคันสปินครับผมให้นะไกด์เขาใช้เป็นคันเบสไปนะครับผมจะเลือกเป็นคันสปินหมด แต่เรามารอดูกันครับนะทุกคนว่า วันนี้จะมีการสนุกความสนุกอะไรให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดูกันบ้างนะครับมาดูกันครับ ไป
2 hours later.
การตกปลาบางคนอาจจะดราม่านะครับหาว่าเป็นการทรมานสัตว์หรือการทำบาป มันแล้วแต่ในมุมมองแต่ละคนครับว่าการเราที่เราทำอะไรไปอ่ะเป็นความชอบของเราอ่ะเราทำแล้วเราสบายใจครับเราก็จะทำ นะครับทุกคน จะใช้เป็นคันยาวนะครับคัน10 ฟุต แต่คันยี่ห้อคันหรือพวกเวทต่างๆเราจะยังไม่โปรโมทหรือยังไม่โฆษณานะครับ ถ้า เผื่อมีสปอนเซอร์เข้ามาเกี่ยวกับอุปกรณ์ตกปลาหรือเครื่องต่างๆเราก็จะโฆษณาให้นะครับแต่ตอนนี้เราจะไม่โฆษณาให้นะครับ รอกตกปลาผมเป็นรอกตัวเดียวกับที่ตกบึกครับมันจะค่อนข้างใหญ่นิดนึง นี่ครับ นี่ครับรอกผม ที่ไว้ตกบึกแต่ผมจะเอามาตกนี่นะครับ คือผมจะไม่บอกยี่ห้อไม่บอกว่าเป็นของอะไรเป็นยังไงน้ำหนักเวทยังไง ดีไหมเบรกดีไหมอะไรเงี้ยจะไม่มีไม่บอกไม่โฆษณาครับเดี๋ยวมารอดูกัน ความบันเทิงที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ครับ มาดูบรรยากาศครับเพื่อนๆทุกคน เพื่อนๆนะพี่ๆทุกคนมาดูกันครับวันนี้ผมก็ได้ตีเบ็ดไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมออกไปเปลี่ยนคันมาเพราะว่าคันนั้น เราใช้คันนี้ดีกว่าคันชุดที่ผมตกบึกครับชุดนี้ นี่นะครับ ผมก็ยังไม่บอกเหมือนเดิมว่าผมใช้คันอะไรและรอกอะไร เอ็นอะไรอะไรเท่าไหร่ผมก็ยังไม่บอกรอเผื่อมีสปอนเซอร์เข้ามาครับผมก็ได้จะมาพูดจะมาบอกกัน ดี นากายครับเปลี่ยนเบ็ดครับ ทำเบ็ดใหม่ เดี๋ยวเรามารอดูนะครับ รอดูกันว่า จะได้ภาพได้ช็อตเด็ดๆให้เพื่อนๆนะได้ดูกันหรือเปล่าดูบรรยากาศครับเอาแล้วครับทุกคนกี้ตั้งกล้องไม่ทันเลย ไกด์วัดแล้วสับแล้ว สับมือแตก หลุดไปแล้วครับ หลุดไปแล้วครับเล่นมากครับหลุดไปแล้วครับ สมน้ำหน้าครับ สมหน้าครับมาแล้วทุกคน มาแล้วทุกคนตัวแรกมาแล้วเมื่อกี้ตั้งกดไม่ทัน มาแล้วมาแล้ว ดูช็อตกันดูช็อตปลาขึ้นกันครับทุกคน
โอ้โหตัวแค่นั้นยกพวกกันเลย เดี๋ยวห้า
นี่ครับทุกคน ดูครับเพื่อนว่าจะมีช็อตคามืออีกเปล่า ดูกัน
ไกลขนาดนั้นเลย
ใช่ ผมเหยื่อแล้วครับทุกคน ดูวิ่งเปล่า ดูนะไกด์นะไกด์เอามั่งแล้วไปแล้วครับทุกคน ไปแล้วครับทุกคน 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 ไปแล้วครับทุกคน
โอ้เล่นเรื่องนี้
ไปแล้วครับทุกคนไปแล้วครับทุกคน ดูท่าครับดูท่าดูท่าด้วยเพื่อน
เป๊ะ
เพื่อนดูท่า
แล้วเป็นอะไรอะมาพานฝูงอะไรเนี่ย
ท่าดูท่าครับ ใครเดือบ ลูกปลาครับเพื่อนทุกคน นี่ครับทุกคน ไงครับ นะครับ ใช้เป็นไง
มันไส้
ฮะ
ไม่แดกเบสเลย
ดูหน้าครับดูหน้านะครับ หันหน้ากล้องสิ
ไม่เอา
ไกด์อยากอะไรอยากมันเลยอยากอะไรอยากเมื่อยเลย
อยากให้ปลาตายคามือแหละ
ไม่ได้นะครับมันบาป เรา ดูเขาว่าจะมีคามือป่ะ
ปังบอกแค่นั้นแหละ
นี่ไม่ตีแบบนู้นปามอยู่นู้นเมื่อกี้ที่พ่อตีไปทีแรก
นี่อ่ะโผล่ขึ้น
ดูว่าคามือป่ะครับดูคันนู้นอีกคันหนึ่ง คันนี้ไกด์อยู่ข้างหลังนู้นครับเห็นป่ะครับโน้น
ปื๊ดเลยอ่ะ
แดงๆดูกันคามือเปล่า
ไม่ค้าแน่นอนตั้งอ่ะ
ไม่คานะครับ วางคันแล้ว
A few moments later.
อารมณ์ดีครับเพื่อนๆเราได้ผ่อนคลายเราได้ตกปลาอารมณ์เราก็ดีมาก ดูครับ ทุกคน อะไรทุกคน มาอีกแล้ว ให้ช็อตเพื่อนๆให้เพื่อนเห็นเปล่าที่เห็นเปล่าจะช็อตที่ปลากินนะครับทุกคน มาเข้าโป๊ะครับ นาไก่อะไรครับนาไก่อะไรนู่น ได้งานนะครับได้งานแล้ว นี่ครับเพื่อนทุกคน เฮ้ยมีเบ็ดติดปากมาด้วยไหนเบ็ดครับเนี่ย ไป ปล่อยปลาครับทุกคน
ได้โลครับ ได้10
นี่ทุกคน มีเบ็ดไข่ขาดติดปากปลามด้วยมาเลยครับมาไก่ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายไปกินน้ำมาครับมาไกลเป็นไงบ้างไงลมดียัง ไปแล้วครับไปแล้วครับทุกคน ไปแล้วครับทุกคน ไปแล้วครับทุกคน ไปแล้วครับทุกคนไปแล้วครับทุกคนไปแล้วครับทุกคน ไกลดูกล้องสิ ครับทุกคน
เห็น
แล้วทุกคน เฮ้ยมันวิ่งยังไงวะทุกคนปลา มันวิ่งไม่ได้นะ มันว่ายนะ ไกด์เล่นเขาแล้วครับบอกวิ่งไม่ได้ไม่มีขา มากันแล้วนะครับพวกเพื่อนทุกคน ก็เป็นปลาไซส์ไม่ใหญ่ไซส์กำลังตกครับกินไวต้องขี้
ดูว่ามี
ไปแล้ว
คามือเปล่าคามือเลยครับเห็นชัดไหมเห็นไหมทุกเพื่อน เห็นไหม เห็นไหม
แดกมันไม่มันยาวมันยัง
เห็นไหม เห็นไหมได้เหงื่อครับได้เหงื่อยังได้เหงื่อครับ นี่เราก็มาตกเป็น ชั่วโมงได้แล้วได้เหงื่อแล้วครับทุกคน ไปแล้วครับครับไก่มันไก่อยากไก่อยากครับไก่อยากครับ ไก่เบาสงสารปลาหน่อย สารปลาสงสารเบ็ดหน่อย ดูครับ ปลากินคันนู้นครับ ปลากินคันนู้นครับทุกคน ปลากินคันนะไก่ครับ
แข่งกันหรือวะแข่งกันหรือวะ
ปลากินคันนะไก่ครับมาครับดูครับ ได้ลมครับเพื่อนทุกคนได้ลม ไก่ยกปลาหน่อย เดี๋ยวนี่ครับ เราลองมาดูกันต่อเลย
ครับทุกคน
ปลาไซส์ไม่ใหญ่นะ มาครับทุกคน เราก็ได้เห็นหลายๆช็อตแล้วนะครับ ว่าที่เราตกไปวันนี้นะครับ มีหลายช็อตที่ให้ดูช็อตทั้งปลากินปลาเยอะปลางัดปลานะครับ แต่ว่าปลาที่เนี่ย เป็นปลาไซส์ที่ไม่ค่อยใหญ่นะครับ แต่ว่า เราสามารถพาลูกๆหลานๆมาหาตกกันได้ครับ ก็โอเคอยู่ครับ ตกปลากินไวปลาไซส์ไม่ใหญ่แต่ก็กินไว จะได้บรรยากาศครับ ได้มัน นะครับ <coughs> ปลากินค่อนข้างไวนะครับ อย่าลืม ถ้าใครสนใจแบบนี้ครับ มาตกกันได้นะครับบ่อ NB ครับ ค่าคันแค่50 บาทเองครับทุกคน ก็เลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เกตซ่าพาตะลุยนะครับ เพื่อจะยอดติดตามได้เยอะๆขึ้นไปครับ แล้วผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปให้เพื่อน ได้ดูกันครับ แล้วเรามาดูกันว่าคราวหน้าเราจะพาไปตะลุยอะไรกันครับ ไปครับ ไปกันครับ สวัสดีครับ อากายครับลากล้องหนะครับ
บ๊ายบายครับ คน
ไปครับทุกคน ไป